สวัสดีครับคลิปนี้พามารับชมงานเทพื้นครับเป็นพื้นชั้นหนึ่งภายในบ้านนะครับ ตอนนี้ทีมงานเราก็เทได้รถแรกแล้วนะครับนี่ รถแรกครับ กำลังเทครับ เราเตรียมผ้ายางคลุมไว้นะครับเพราะว่าวันนี้อากาศนะครับ นี่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะครับ ก็เทได้3คิวครับ รถแรกครับนี่ รถต่อไปก็กำลังมานะครับรถปูนก็กำลังมา พื้นที่ก็110ตารางเมตรนะครับที่เราจะเทนะครับ ก็รอติดตามกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามารับชมนะครับ นี่บรรยากาศกับครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยนะครับ ก็มาโซนกลางแล้วนะครับตอนนี้นะครับ มาโซนกลางคานแล้ว โชคดีครับวันนี้ฝนไม่ตกนะครับนี่ก็เริ่ม ออกแล้วนะครับเมฆฝนครับเริ่มบางลงแล้วนะครับ แดดมาก็ทำให้คอนกรีตนั้นเซ็ตตัวเร็วขึ้นนะครับ เราก็จะกรีดหน้าก็เร็วขึ้นเช่นกันนะครับ เหลือโซนด้านข้างบ้านครับ ก็จะเสร็จนะครับ ก็เสร็จแล้วเราก็จะมากรีดนะครับมากรีดหน้าปูน เพื่อที่จะให้มันระบายความร้อนด้วยแล้วก็เวลาที่เราจะทำการ ปูกระเบื้องก็ง่ายนะครับเพราะมันเป็นร่องแล้วนะครับ ถ้าปูนเราไม่พอก็นะไม่พอจะครึ่งคิวเนาะ คิดว่านะครับ หัวหน้าก็กำลัง ปาดปูนตามปุ่มนะครับเราก็จะจับปุ่มเอาไว้นะครับจับปุ่มไว้เพื่อที่จะปาดปูนให้มันเสมอกันนะครับก็เสมอบ้างสูงบ้างนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาเนาะในการปาดพื้นนะครับ นี่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้รับชมเรื่อยๆครับ ทีมงานก็กำลังปาดนะครับ เทด้วยปาดปูนด้วยโยกรถด้วยนะครับ นี่เราก็เทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กรีดพื้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วครับสำหรับงานเทพื้น ชั้นหนึ่งนะครับ ก็ผ่านมาได้ 3 ชั่วโมงแล้วนะครับคอนกรีตก็จะเริ่ม ทำการปฏิกิริยาเซตตัวนะครับ ในสักช่างก็เซตตัวนะครับ ต่อไปนี้ผมก็จะทำการบ่มน้ำนะครับบ่มน้ำ นะครับ บ่มน้ำไว้เลยนะครับ เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะครับ ถึงแดดไม่มีแต่มันก็อบอ้าวนะครับ มันร้อนนะครับ อากาศมันร้อนทำให้คอนกรีตของเรานั้นสูญเสียน้ำเยอะเลยนะครับ นี่ก็เป็น งานเท พื้นคอนกรีตพื้นบ้านชั้นหนึ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ